สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ใช้รถนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับ รวมถึงท่านผู้ชมช่อง Joblovenuk Channel ใน YouTube นะครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพูดคุยเบาๆนะครับกับรายจ่ายประจำเดือนนะครับ หรือรายจ่ายสำหรับท่านที่มีรถยนต์นะครับ อย่างที่ทราบนะครับ ท่านที่มีรถยนต์นะครับจะต้อง เสียภาษีประจำปีทุกคนนะครับ เราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาตินะครับ หรือคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เราต้องเสียภาษีทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษีในรูปแบบใดๆนะครับสำหรับท่านที่มีรถยนต์นะครับ ก็ต้องเสียภาษีรถยนต์ ท่านที่มีที่ดินก็ต้องเสียภาษีที่ดินนะครับ ท่านที่มีรายได้ มีการทำงานการเป็นมนุษย์เงินเดือนครับก็ต้องเสียภาษีรายได้นะครับอ่ะเรามาพูดถึงภาษีรถยนต์ประจำปีกันดีกว่านะครับสำหรับรถเก๋งนะครับรถเก๋งเก่าๆนะครับ โตโยต้าโซลูน่าหยดน้ำปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็ขับมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ รถเก่าเนี่ยต้องเสียภาษีเท่าไหร่ยังไงนะครับ รถโซลูน่าเนี่ยปกติสมัยตอนที่ออกมาแรกๆนะครับ เสียภาษี ประจำปีประมาณพันพันสองพันสามมั้งครับ แต่ว่า พอรถมันเริ่มเก่าลงนะครับ ภาษีก็ต่ำลงมานิดนึงนะครับ หลังๆนะครับ ปีหลังๆนะครับเท่าที่จำความได้นะครับ เสียภาษีต่อปีอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ แปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปต่อภาษีที่ขนส่งนะครับ ท่านมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ บางคนอาจจะจ่ายเงินอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ดูว่าเอ่อมันมีรายจ่ายอะไรบ้างนะครับ บางท่านนะครับก็ไปจ่ายด้วยตัวเองนะครับ หลักๆนะครับสำหรับการมีรถเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันรถแก๊สนะครับ หรือรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามนะครับ ท่านเสียภาษีแน่นอนครับ แต่ว่าเสีย แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่เรทแล้วแต่ขนาดของรถ แล้วแต่ความเก่าความใหม่นะครับ ก่อนที่ท่านจะไปต่อภาษีใช่ไหมครับ ท่านจะต้องไปตรวจสภาพรถก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปตรวจสภาพรถที่ตลอนะครับ ก็นำรถของท่านเข้าไปนะครับ พร้อมกับสมุดคู่มือประจำรถนะครับ การตรวจ สภาพรถนะครับที่ตลอนะครับ มีค่าใช้จ่าย สองร้อย บาทนะครับ เบสิกทุกที่เหมือนกันหมด สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปต่อภาษีนะครับ เบสิกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันรถแก๊สหรือว่ารถไฟฟ้าหรือรถอะไรอะไรต่อมีอะไรก็ตามนะครับ ท่านจะต้องไปซื้อพรบนะครับ พรบก็คือ ใบที่จะเป็นคล้ายๆกับประกันเล็กๆนะครับ เป็นการพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณ เอ่อแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่บริษัทนะครับ แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ ก็จะอยู่ราวๆ หกถึงแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ อาจจะมากหรือถูกกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่ทำประจำนะครับ อยู่ประมาณ หกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้น หกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ บวกกับอีก สองร้อย นะครับ หกร้อยสี่สิบ พรบใช่ไหมฮะ ตรวจสภาพรถอีกสองร้อยนะครับ แล้วก็ภาษีอีกแปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม บาทประจำปีที่ที่จะต้องเสียสำหรับรถทั่วๆไปนะครับ แต่เนื่องจากรถเราเป็นรถติดแก๊สนะฮะ ก็จะต้องมีการตรวจสภาพแก๊สนะฮะ ตรวจสภาพแก๊สเนี่ยเบสิกทั่วๆไปเลยนะครับ ทุกๆที่นะครับเหมือนกันหมดคือ ห้าร้อย บาทต่อปี ไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี วี แอล พี จี เนี่ยจะต้องมีการตรวจสภาพแก๊สทุกปีนะครับ ไม่ว่าท่านจะออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดนะครับ เจ็ด ปีแรกเนี่ยอาจจะไม่ต้องตรวจนะครับ ถ้าเป็นรถแก๊สนะฮะ แต่ว่าปีที่ แปด เป็นต้นไปเนี่ยตรวจทุกปีแน่นอนนะครับ แต่ว่ากฎหมายกฎระเบียบการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับผมไม่อัปเดตผมไม่แน่ใจ อันนี้พูดถึงเฉพาะรถเก่านะครับ เพราะฉะนั้น รถแก๊สนะครับนอกจาก ตรวจสภาพรถนะฮะนอกจากพรบนะครับนะฮะก็จะต้องมีตรวจสภาพแก๊สนะฮะ ก่อนที่จะไปทำภาษีนะครับ ก่อนที่จะไปที่ขนส่งทำภาษีนะครับอ่ะสำหรับท่านที่ออกรถแก๊สมาแล้วเป็นระยะเวลานานอย่างข้าพเจ้าเนี่ย ถ้าเกิดถึง สิบ ปีนะครับ ถ้าถึง สิบ ปีเราจะต้องไปตรวจถังแก๊สด้วยนะครับ ตรวจถังแก๊ส สิบ ปีตรวจถังแก๊สหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใบของการตรวจถังแก๊สเนี่ยจะอยู่ได้ ห้า ปีนะครับ เราจะต้องไปตรวจอีกทุก ห้า ปีนะครับ ห้า ปีก็จะไปตรวจที การตรวจตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ จะต้องไปตรวจในร้านที่ตรวจสภาพแก๊สโดยเฉพาะนะครับ ที่มีวิศวกรที่สามารถตรวจถังแก๊สได้ ขอแนะนำนะครับ basic ทั่วๆไปแล้วค่าตรวจถังแก๊สไม่เท่ากันแต่ละร้านนะครับ ที่ผมเคยเจอมา สองพัน สองพัน กว่า แล้วก็พันหนึ่งนะครับ ถามว่าต่างกันยังไงไม่ต่างกันนะครับ แล้วแต่ร้านแล้วแต่ความโชคดี เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากไปตรวจถังแก๊สนะครับจำไว้นะครับ ถ้าท่านมีถังแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี และถึงเวลาต้องตรวจ ห้า ปีหรือ สิบ ปีเนี่ย สิบ ปีแรกนะครับ ไม่ต้องตรวจทุกปีนะฮะถังแก๊สเนี่ยสิบ ปีแรกไม่ต้องตรวจนะฮะตรวจเฉพาะตรวจสภาพแก๊สนะฮะ แต่ถ้าครบ สิบ ปีต้องไปตรวจถังแก๊สหนึ่งครั้ง และตรวจทั้งตรวจหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้อีก ห้า ปี ถ้าไปเช็คแล้วมันปกติก็อยู่ได้อีก ห้า ปีก็ต่อทุก ห้า ปีนะฮะ วันนี้ผมไปต่อของร้าน พี พี เอ็น Auto Gas อะไรสักอย่างหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกับขนส่งคลองหลวงครับ ติดกันเลย ถ้ามามอเตอร์เวย์หรือมาเส้นขนานมอเตอร์เวย์นะครับ ก็จะอยู่ก่อนถึงขนส่งคลองหลวงคลองสี่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ อยู่ระหว่างปั๊มคาวเทคกับปั๊มอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละฮะ search ใน Google Google Map ได้ไม่ยากนะครับ หาไม่ยากนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยไปถามมาหลายที่นะฮะ ส่วนใหญ่ สองพัน up นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอู่ยูโรมอเตอร์หรือว่าจะเป็นเอ่ออู่ที่มณีแมน หรือว่าไม่แน่ใจว่าแก๊สบอยด้วยหรือเปล่านะครับ ก็จะดูราคานี้ คือปั๊มที่เป็น ศูนย์ที่เป็นอู่แก๊สขนาดใหญ่ที่แบบแบบมีแบบเจ้าหน้าที่เยอะนะครับ แบบมีความครบวงจรเนี่ยราคาจะสูงครับ สังเกตนะครับแต่ถ้าเป็นอู่เล็กๆนะครับ ร้านตรวจสภาพเล็กๆเนี่ยราคาจะถูกกว่านะครับ ซึ่งอยากบอกเลยนะครับว่า ถ้าท่านตรวจถังแก๊ส ตรวจถังแก๊สทุก ห้า ปีกับทุก สิบ ปีนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดเจอแพงกว่านั้น คุณโดนโขกนะครับ คุณสามารถหาร้านอื่นได้ โดยการ search จาก Google Map ร้านไหนมีตรวจสภาพแก๊ส ตรวจสภาพแก๊ส ตรวจถังแก๊สนะครับ โทรศัพท์ไปถามเขาว่าราคาเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ โดยมากนะครับ ร้านที่ตรวจถังแก๊สนะครับ ก็จะตรวจสภาพแก๊สด้วยนะครับ แล้วก็ จะตรวจ สภาพรถยนต์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจนะครับเราก็ให้เขาเอาไปทำ ภาษีให้เลยก็ยังได้นะครับเพราะว่าร้านที่เป็นร้านตลอหรือร้านตรวจสภาพรถเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรับต่อภาษีอยู่แล้วโดยเขาจะคิดค่าบริการประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทแล้วแต่ที่นะครับตอบไม่ได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นประกันนะครับถ้าเกิดท่านจะทำประกันด้วยนะครับอย่างผมทำประกันชั้นสามมาตลอดนะครับประกันชั้นสามคือถ้าเกิดเราไปซวยไปชนเขา เราเกิดเราซวยไปชนเขาเราผิดนะครับเราซ่อมเองแต่ว่าประกันจะซ่อมให้ฝ่ายที่ คนที่เราไปชนน่ะพูดง่ายคือถ้าเราไปชนคนอื่นแบบหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียแค่ของเราเองเราไม่ต้องไปเสียของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับประกันเขาจะเคลียร์ให้แต่ถ้าเกิดว่าเราถูกนะครับ เราก็เป็นคนเคลมประกันเขาก็จะมาดีลให้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องมาชดใช้ให้เราถ้าเขามีประกันประกันก็ต้องมาเคลียร์ให้เราถ้าเขาไม่มีประกันก็ต้องเคลมเงินให้เรานะครับสรุปแล้วประกันชั้นสามเนี่ยผมเสียประมาณปีละ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทเพราะฉะนั้นสรุปนะครับค่าใช้จ่ายประจำ ค่าใช้จ่ายประจำปีนะครับทุกประจำทุกห้าปีนะครับถ้าเกิดประจำปีเนี่ยก็จะประมาณ ปกตินะครับ อ่ะปกติเลยคิดง่ายๆนะครับเวลาไปถึงปุ๊บเราก็จะ ที่จะต้องจ่ายนะครับเวลาไปถึงตลอนะครับผมก็จะทำประกันนะครับประกันพวกประกันชั้นสามนะครับควบกับพรบนะครับ ประกันชั้นสาม สองพัน พรบหกร้อยสี่สิบควบควบประมาณนี้ครับมันจะอยู่ราวๆนี้ สองพันห้าร้อยถึงสองพันแปดร้อยแล้วแต่ร้านแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่บริษัทแล้วแต่ประกันนะครับ ถ้าเกิดคิดเบสิกคร่าวๆนะครับประกันกับพรบอยู่ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับบวกกับอีกค่าตรวจสภาพรถอีกสองร้อยเป็น สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับหลังจากนั้น ตรวจสภาพแก๊สนะครับบวกอีกห้าร้อยนะครับตรวจสภาพแก๊สอีกห้าร้อยแล้วก็ ไปที่ ขนส่งขนส่งก็จะไปจ่ายภาษีประจำปีนะครับเสียอีกแปดร้อยยี่สิบสามบาท บทเบ็ดเสร็จนะครับสำหรับรถแก๊สนะฮะประจำปีนะครับบวกประกันบวกพรบบวกตรวจสภาพแก๊สบวกภาษีนะครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ สี่หนึ่งหกสาม แต่ถ้าเกิดท่าน ครบห้าปีครบสิบปีนะครับก็เสียค่าตรวจถังแก๊สอีกนะครับเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทปีนี้เราเสียทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทเพราะว่าเราครบห้าปีที่จะต้องตรวจถังแก๊สพอดีนะครับ ถ้าไม่เกิดถ้าเกิดว่าไม่ตรวจถังแก๊สนะครับก็เหลือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับแต่ว่าถือว่าโชคดีที่เราเช็คร้านที่ตรวจถังแก๊สในราคาถูกเจอคือร้านที่คิดแค่พันเดียวนะครับ ที่ผ่านมาเคยเจอ สองพัน กว่าตลอดนะครับ ตอนสิบห้าปีเอ้ยตอนสิบปีนะครับ ตอนสิบปีตอนสิบห้าปีสิใช่ เออใช่ไหม ตอนสิบปีสิบห้าปีปีนี้ปีที่สิบหกเนาะตอนสิบปีกับสิบห้าปีโดนไป สองพัน กว่านะฮะ ก็ เอ่อ ใช้เวลาไม่นานครับที่ที่ที่ขนส่งก็จะอยู่เวลาเวลาประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ไปถึงก็เอาเอกสารทั้งหมดที่เขาเตรียมมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบตรวจใบตรวจสภาพรถใบตรวจสภาพแก๊สนะฮะใบตรวจถังแก๊สนะครับ เอาไปยื่นให้เขาปุ๊บเขาก็จะ ออก กลมๆอ่ะที่ติดหน้ารถอ่ะกลมๆว่าเอ่อเสียภาษีแล้วภาษีใช้ได้ถึงหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเก้าแล้วก็มาติดหน้ารถเวลาเราผ่านด่านต่างๆนะครับตำรวจเขาจะเวลาเขาจะเช็ครถอ่ะเขาจะมองที่ตรงสติกเกอร์ของเราอ่ะว่าเราอ่ะจ่ายค่าภาษีหรือยังถ้าไม่จ่ายค่าภาษีนะครับก็โบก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 จอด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  โบกโบกโบกจอดจอดจอดแต่ถ้าเกิดว่าสแตมป์ภาษีเราอ่ะมันยังอัปเดตอยู่มันยังไม่ถึงกำหนดโดยมากนะครับตำรวจผ่านด่านนะครับร้อยละเก้าสิบนะครับที่เขาจะเช็คเนี่ยถ้าเราเขาไม่โดนถ้าเขาไม่มีสายมาแจ้งนะครับว่ามีการค้ายามีการทำอะไรผิดกฎหมายนะครับโดยมากนะครับเขาจะมองคร่าวๆนะครับจาก วงกลมๆอ่ะภาษีประจำปีอ่ะที่อยู่หน้ารถของท่านนะครับแค่นั้นหลักๆถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่ต้องสงสัยนะครับเขาอาจจะเรียกโบกแล้วก็เข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาขอดูตรวจค้นอะไรมากกว่านั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านภาษี ประจำปีของรถนะครับสติกเกอร์ภาษีประจำปีของรถที่ติดหน้ารถอ่ะถ้าเกิดมันหมดน่ะหรือถ้าท่านไม่ติดเอาไว้เนี่ยโอกาสที่ท่านจะถูกโบกถูกเรียกถูกลงมาตรวจเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะครับถ้ามีถ้ามันจะครบกำหนดนะครับภาษีประจำปีเนี่ยสามารถต่อล่วงหน้าได้นะครับต่อล่วงหน้าได้สามเดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหมดมิถุนายนนะครับไปต่อเมษาเลยก็ได้นะครับไม่ต้องรอถึงแบบหมดหมดปุ๊บต่อปั๊บหรือว่าเลยไปแล้วถึงมาต่อไม่ต้องเลยไปแล้วมาต่อก็ได้นะครับอาจจะมีค่าปรับนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดท่านเจอ ด่านตรวจท่านความซวยของท่านมาเยือนนะครับเกิดเจอตำรวจโบกแล้วมันเจอว่าสติกเกอร์มันหมดอายุเนี่ยคุณก็โดนแน่ๆนะครับโดนแน่ๆโดนเรียกแน่ๆนะฮะโดนเรียกเก็บแน่ๆ <laughs> ครับก็ประมาณนี้สำหรับปีนี้นะครับค่าใช้จ่ายประจำปีของรถนะครับหมดไป ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทถือว่ายังโชคดีที่ไม่เจอค่าโขกในการตรวจถังแก๊สนะครับแต่ว่า ผิดเสียดายอย่างคือ ตรวจถังแก๊สเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องได้ห้าปีนะครับแต่ว่าเขาออกกฎใหม่มานะฮะออกกฎใหม่มาว่าการตรวจถังแก๊สเนี่ยเขาจะนับเริ่มจากวันที่ผลิตถังแก๊สนะครับซึ่งวันที่ผลิตถังแก๊สของผมเนี่ยมันเป็นมันเป็นสองพันแปดหรือยังไงสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจคือมันไม่ใช่คือเอาพูดง่ายๆคือ เอ่อระยะเวลาที่ผมได้เนี่ยจากวันเนี้ยวันที่ตรวจเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่ห้าปีมันเหลือแค่ประมาณสามปีนะครับเอ่อวันนี้หนึ่ง หนึ่งมิถุนาหนึ่ง มันตรวจถึงวันที่เอ่อหนึ่งมิถุนา สองห้าหกแปดถึงสองห้าเจ็ดหนึ่งนะครับมันได้แค่สามปีนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า กฎหมายใหม่มัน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 ให้อิงมาจาก เอ่ออิงมาจากอายุของถังแก๊สวันผลิตถังแก๊สนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราไปต่ออายุห้าปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะได้อีกห้าปีเต็มนะครับมันจะไม่ต้องมีเหลื่อมของเอ่อช่วง ช่วงที่ผลิตถังแก๊สออกมาแล้วยังเรายังไม่ได้ไปติดตั้งนะฮะนึกออกไหมเราไปติดตั้ง สิบห้า เราไปติดตั้ง สิบห้า ปีที่แล้วนะฮะ สิบห้า ปีที่แล้วก็ประมาณ สองพันสิบ นะฮะ เราไปติดตั้งประมาณ สองพันสิบ แต่ว่าถังเนี่ยมันผลิต สองพันแปด นะฮะ มันผลิตก่อนเราซื้อ สอง ปีนะครับ เพราะฉะนั้น หักลบกบหนี้แล้วนะครับ เขาต่ออายุจากวันผลิตใช่ไหมฮะ จากวันผลิตถัง สองพันแปด นะครับ สองพันแปด สองพันแปด สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม นะ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบแปด นะฮะ ก็กลายเป็นว่า เราก็เลย เราก็เลยต่อถังแก๊สห้าปีเนี่ย ก็เลยกลายเป็นต่อถังแก๊ส เอาใหม่ นึกออกไหม นึกออกไหม เอาใหม่ ถังแก๊สผลิตมา สองพันแปด เราซื้อมา สองพันสิบ นะฮะ ครั้งแรกเราต่ออายุเราเราได้ สิบ ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ ครั้งที่สอง สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าเขาคิด เขาคิด สิบห้า ปีจากวันผลิตนะฮะ เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าถังแก๊สของผมเนี่ย มันต้องตรวจถังแก๊ส สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นส่วนช่วงต่างส่วนต่างของ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ของเราก็เลยหายไป เราก็เลยได้ ช่วงของการตรวจถังแก๊สเป็น สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบแปด ก็คือพูดง่ายๆคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้แค่ สาม ปี แต่ถ้าเกิดเราตรวจข้างหน้า ห้า ปีก็จะจะได้เต็ม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก อย่างเงี้ย งงไหม ไม่งงเนาะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเขา คำนวณการต่ออายุถังแก๊ส ห้า ปีนับจากวันผลิตนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านที่ต่อมาแล้วครั้งก่อนๆเนี่ยเขาก็จะอาจจะคิดให้ ห้า ปีเต็ม แต่ณวันนี้เขาคิดให้ตัดตัดช่วงวันที่ผลิตออกจากวันที่ซื้อออกไป สอง ปี แล้วก็เลยเหลือแค่ สาม ปี แต่ถ้าเกิดว่าตรวจครั้งหน้าเราก็จะได้ ห้า ปีเต็มประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไร พันหนึ่งยังไงก็คุ้มนะครับ ไม่แพง ก็ใช้เวลาตรวจประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ พอดีมีขนส่งเขามาลงที่จะที่จะถ่ายรีวิวอยู่ตรงหน้าเอ่อหน้าศูนย์หน้าเอ่อศูนย์ตรวจแก๊สแล้ว แต่ว่า ด้วยความที่คุณนายเจนเขาอารมณ์ไม่ค่อยดี แล้วก็หงุดหงิดนู่นนี่นั่น ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะฮะ ตรงบริเวณศูนย์ตรวจแก๊สเขาก็มีร้านอาหารมีอะไรอย่างเงี้ย มีมีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านขายของชำ มีร้านกาแฟอะไรเงี้ย ก็อยู่ใกล้ๆกับขนส่งคลองหลวงคลองสี่นะครับ เดินทางสะดวกครับ เพราะว่าถ้าออกเส้นคลองหลวงธรรมกายมานะครับ ก็ตรงไปสุดก็จะเจอวงแหวนเข้ามอเตอร์เวย์ใช่ไหมครับ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเอ่อมาตาม ถนนนะครับ ถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ ประมาณสักหนึ่งกิโลก็จะเจอกับขนส่งนะครับ ก็จะเป็นที่สำหรับการสอบใบขับขี่สำหรับการต่ออายุใบอนุญาตต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงการ ต่อต่อภาษีรถยนต์นะครับ ถ้าเกิดท่านขี้เกียจท่านก็ฝากร้านตลอไปทำได้ ถ้าเกิดท่านท่านสามารถไปเอง มันก็จบ มันก็จะมีใบเสร็จออกมาเลย มันก็จะมีสติ๊กเกอร์ มีภาษีออกมาเลย มี อะไรเอกสารต่างๆออกมา โดยท่านก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเที่ยวไปเที่ยวมากับตลอหลายครั้งนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดท่านเลือกที่จะไม่ต่อภาษีรถยนต์ เอ้ย โทษนะครับ ถ้าหากท่านเลือกที่จะไม่ ต่อประกันรถสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าท่านก็ต้องคุ้มครองความเสี่ยงของท่านเองนะครับ ถ้าเกิดท่านเกิดอุบัติเหตุที่มันร้ายแรงหรือท่านไปชนใครเขาหรือไปชนรถเขาแล้วก็เสียหายมากนะครับ ท่านอาจจะต้องจ่ายเงินหัวโต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเสียเงินประจำปีแค่ปีละ สองพัน สำหรับค่าประกันชั้นสามผมว่ามันยังไงก็คุ้มครับ ถ้าท่านมีเงินเยอะท่านจะต่อประกันชั้นหนึ่งชั้นสองหรือจะเป็นประกันสามบวกสองบวกอะไรมาแล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของการต่อประกันเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นไปนะครับสำหรับรถเก่าเนี่ยผมคิดว่า ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อประกันแพงๆนะครับ แต่ยังไงพรบต้องมีนะครับ ยังไงประกันชั้นสามยังไงผมว่าควรจะมีนะครับ เป็นการคุ้มครองความเสี่ยง เราไม่รู้ว่าเราวันหนึ่งเราอาจจะเกิด อุบัติเหตุไปถอยชนเขาหรือไปขับชนตูดใครเขาหรือว่าอาจจะเกิดเบรกไม่ทันเบรกไม่อยู่ ฝนตกถนนลื่นเราไปไปเฉี่ยวไปชนไปอะไรเขาเนี่ยถ้าเกิดท่านต้องไปรับผิดชอบเอง ถ้าเกิดเขามีประกันชั้นหนึ่งก็ดีไปถ้าเขาไม่มีประกันชั้นหนึ่งหรือเขาเอาเรื่องคุณ หรือตกลงกันไม่ได้ คุณอาจจะต้องควักเงินเป็นหมื่นเป็นแสน ซึ่งมันมันมันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่ไม่ควรจะเป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นการเสียเงิน สองพันสำหรับค่าภาษี โทษนะครับ เสียเงิน สองพันสำหรับค่าประกันรถยนต์ชั้นสาม ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ส่วนการต่อภาษีเนี่ย ถ้าท่านใช้รถประจำนะครับ ยังไงก็ต้องต่อภาษีครับ อย่าไปต่อให้มันเลยกำหนด เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดน ใบสั่ง มีโอกาสที่จะโดนเรียกไถ่เงินได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ภาษีประจำปีแค่ แปดร้อย กว่าบาท พันกว่าบาทนะครับ ไปจ่ายซะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยชาติอย่างหนึ่ง เป็นการช่วย ส่งเสริมให้ประเทศเกิดรายได้ให้ให้ไปทำประโยชน์ให้กับ สาธารณะนะครับ ประมาณนั้น ก็จบๆแล้วครับสำหรับ รีวิวการเสียค่าใช้จ่ายประจำปีของรถนะครับ ไม่นับค่าซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ หรือว่าค่าตรวจเช็คระยะอะไรต่างๆ หรือการซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นู่นนี่นั่นนะครับ อันนั้นเป็นค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดอิสระอยู่แล้วนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียแน่ๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือค่าพรบ ค่าตรวจสภาพรถ และก็ค่าภาษีประจำปีนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แต่ถ้าท่านมีแก๊สด้วยก็บวกอีก ห้าร้อย เป็น สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ท่านทำประกันด้วยนะครับ หรือท่านต้องตรวจถังด้วยก็บวกอีก หนึ่งพัน สองพัน หรือ สามพัน แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ที่จะเลือกนะครับ การบริการแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ การตรวจถังแก๊ส การตรวจสภาพแก๊ส การตรวจสภาพรถแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ การบริการดีเลว เฉยๆนะครับ มันก็มีมีบริการมีมาตรฐานที่แตกต่างกันไปนะครับ บางที่บริการหรูหราไฮโซ มีห้องนั่งกระชิมกาแฟนั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ในช่องแอร์ได้นะครับ บางที่บางห้องเอ่อบางศูนย์หรือบางที่ตรวจสภาพแก๊ส บางที่ตรวจสภาพรถก็ไม่มีเอ่อ facility อะไรนะครับ ก็คือนั่งยืนรอตากแดดแบบ open air กันก็มีครับ แต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าบริการตรงนี้ก็จะต่างกันไปนะครับ ถ้าเกิดท่านคาดหวังที่จะได้บริการที่ดีนะครับ ท่านก็อาจจะต้องเสียค่าบริการที่สูงตามไปด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดประหยัดได้นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องหรูหราไฮโซนะครับ เอาแค่สะดวกคิวไม่ยาวไปแล้วจ่ายไปแล้วรวดเร็วเสร็จรวดเร็วได้ออกเอกสารมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปยื่นต่อได้จบจบบท จบบททุกอย่างนะครับ อย่างวันนี้เสียเวลาไปประมาณสัก สองชั่วโมงมั้งออกไปประมาณเก้าโมงเสร็จกลับมาประมาณสิบเอ็ดโมง ตีว่าเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับสำหรับการไปทำเอกสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบตรวจสภาพรถตรวจสภาพแก๊สตรวจถังแก๊สนะครับอยู่ราวๆประมาณแล้วก็ไปยื่นภาษีนะครับก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงตีว่าครึ่งวันครึ่งวันเช้าหรือครึ่งวันบ่ายนะครับทุกอย่างก็จะเสร็จนะครับถ้าเกิดท่านอยากให้เร็วกว่านั้น ก็อาจจะฝากที่ตลอเขาไปยื่นให้นะครับก็จะประหยัดเวลาไปได้นะครับ แต่ว่าท่านก็ต้องเสียเวลาไปที่ตลออีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปเอาเอกสารนะครับก็แล้วแต่ท่าน สุดแล้วแต่ท่านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ สอบถามไว้ได้นะครับ ค่าใช้จ่ายผมก็บอกแล้วทุกอย่างเขียนไว้แล้วก็เล่าไว้บอกหมดแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ พรบ หกร้อยสี่สิบนะฮะ ตรวจสภาพรถสองร้อย ภาษีประจำปีแปดร้อยยี่สิบสามนะครับรวมเป็น หนึ่งพันหกร้อย เศษๆนะครับ ตรวจสภาพแก๊สห้าร้อยตรวจถังแก๊ส หนึ่งพัน นะฮะและก็ ภาษีเอ้ยโทษครับและก็ ประกันชั้นสามอยู่ที่ สองพัน นะครับประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านไม่ทำประกันก็ตัดออกไปถ้าท่านไม่ต้องตรวจถังแก๊สตัดออกไปถ้าท่านไม่ต้องตรวจสภาพแก๊สท่านเป็นรถยนต์ธรรมดาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถยนต์น้ำมันนะครับก็ไม่ต้องตรวจสภาพแก๊สนะครับก็จะประหยัดออกไปก็จะเหลือแค่พันกว่าบาทนะครับประมาณนี้นะฮะประมาณนี้สำหรับรถเก่าๆนะครับ ถ้ามีรถใหม่ก็จะแพงขึ้นไปตามตาม step ตาม standard ของแต่ละ ชนิดของรถนะครับแต่ละช่วงอายุของรถนะครับก็ประมาณนั้นขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ